แน่นอนนี่คือสคริปต์เดียวกันที่คุณขอแต่แปลเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว โดยคงความยาวประมาณ ห้าร้อย คำและรูปแบบการพูดให้เหมาะกับวิดีโอ YouTube ของคุณ ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Reviews ที่เรานำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ พร้อมข้อมูลจริง และมุมมองที่ซื่อสัตย์วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ สองพันยี่สิบห้า Nissan Ariya รถ SUV พลังงานไฟฟ้าที่กำลังเปลี่ยนภาพของการเดินทางในอนาคต สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นเกี่ยวกับ Nissan Ariya รุ่นใหม่นี้ก็คือดีไซน์ ที่ล้ำสมัยรูปลักษณ์ภายนอกดูโฉบเฉี่ยว มีความหรูหรา และแฝงความสปอร์ตไว้ในตัวเดินไปที่ไหนก็สะกดทุกสายตาแต่ในวันนี้เราจะโฟกัสไปที่พื้นที่ภายใน และฟีเจอร์ต่างๆ ที่ทำให้การขับขี่ของคุณพิเศษยิ่งขึ้น เมื่อเปิดประตูเข้ามาคุณจะสัมผัสได้ถึงห้องโดยสารที่กว้างขวางออกแบบมาในสไตล์มินิมอล แต่ยังคงความหรูหราพื้นห้องโดยสารแบบเรียยก ช่วยเพิ่มพื้นที่วางขาสำหรับผู้โดยสารตอนหลังทำให้รู้สึกโล่งสบายเหมือน นั่งอยู่ในเล้าหรูเบาะนั่งนุ่มสบายหุ้ม ด้วยวัสดุคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังหรือผ้าพรีเมียมขึ้นอยู่กับรุ่นที่คุณเลือกรองรับการเดินทางไกลได้อย่างสบาย แดชบอร์ดดีไซน์สะอาดตามาพร้อมหน้าจอขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วถึง สอง จอ หนึ่ง จอใช้แสดงข้อมูลการขับขี่อีกจอใช้ควบคุมระบบอินโฟเทนเมนต์ภาพคมชัดระบบสัมผัสลื่นไหลใช้งานง่าย และยังรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ให้คุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้ตลอดการเดินทางระบบสั่งงานด้วยเสียงก็ทำงานได้ดีลดการละสายตาจากถนน ในเรื่องของพื้นที่ใช้งาน Ariya ก็ทำได้ดีเยี่ยมเมื่อพับเบาะหลังลงจะมีพื้นที่เก็บสัมภาระสูงสุด ถึงประมาณ ห้าสิบเก้า ลูกบาศก์ฟุตเพียงพอสำหรับขนสัมภาระในวันหยุดยาวหรือแม้แต่ขนจักรยานสองคันก็ยังได้คอนโซลกลาง สามารถเลื่อนปรับได้เพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานและยังมีช่องเก็บของกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสาร เพื่อช่วยให้ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ฟีเจอร์เด่นๆของ Ariya ปี สองพันยี่สิบห้า ยังรวมถึงเทคโนโลยี ช่วยขับขี่ ProPILOT Assist สองจุดศูนย์ ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางด่วนผ่อนคลายยิ่งขึ้น พร้อมเบาะนั่งและพวงมาลัยแบบปรับอุ่นได้รวมถึงหลังคาพาโนรามิกซันรูฟที่เพิ่มความหรูหราให้กับทุกการเดินทาง และยังมีระบบ Head Up Display แสดงข้อมูลการขับขี่ที่กระจกหน้าช่วยให้คุณโฟกัสที่ถนนได้อย่างเต็มที่ Ariya มีตัวเลือกแบตเตอรี่และมอเตอร์หลายแบบ โดยให้ระยะทางวิ่งตั้งแต่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบหก ถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เลือกทุกรุ่นให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลขับขี่ได้เงียบและนุ่มนวลแม้ใช้ความเร็วสูง ให้ความรู้สึกระดับพรีเมียมไม่แพ้ SUV ไฟฟ้ารุ่นใหญ่ สรุปแล้ว สองพันยี่สิบห้า Nissan Ariya เป็นรถที่ลงตัว ทั้งในเรื่องของพื้นที่ใช้สอยความสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัย ไม่ว่าคุณจะใช้ในชีวิตประจำวัน หรือลุยเดินทางไกล Ariya ก็พร้อมตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่อง Auto Reviews ของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า อยากได้อีกเวอร์ชั่นที่ใช้สไตล์พูดให้ดูสนุกขึ้น หรือกระชับขึ้นสำหรับ YouTube ไหมครับ จะได้เลือกใช้ตามแนวของวิดีโอที่คุณวางแผนไว้